ก็กลับสวัสดีชาวตะกร้าทุกคนนะครับก็อยู่ผมแล้วนะครับเอกนะวันนี้พบกับการ รีวิว skin ในส่วนของ Yixing นะครับแล้วก็การกลับมาอีกครั้งของ
Infinite possibilities
HOK นะครับ ผมไม่ค่อยได้เล่น HOK นะ
lie throughout the board.
เพราะส่วนใหญ่ผมจะไปสิงอยู่ ROV นะครับ จริงๆทั้งสองเกมผมก็เล่นพอๆกันนะแต่เกมนี้ยังไม่ได้ปั้นสุดเนาะ ก็ skin ของนางสวยมากนะครับนี่นะครับบุปผาหิมะเนาะ skin นี้ถูกนะครับ อย่าลืมไปเติมกันได้ครับ60กว่าคูปองเอง เกมนี้คูปองถูกนะครับ ส่วนตัวมองว่าดีอยู่แล้วก็ในส่วนของโปสเตอร์ค่อนข้างเท่นะ ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าแล้วก็
Even a deity carefully in enemy territory.
Welcome to Honor of Kings.
ไป กลับเข้าสู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นใน
Minions will arrive in 5 seconds.
ส่วนของ Yixing mid lane นะผมว่าอาจจะลืมชื่อมันบางครั้งครับ ควบคุมกับความเสียหายเราเอาความเสียหายก่อนไหมทุกคน
Some choices are not about winning or losing.
ผมไม่แน่ใจแหละแต่น่าจะเท่อยู่นะตัวนี้ต้องบอกเวล2สินะ องค์หญิงฟอส เกิน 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 เกินเกินเกิน เกินไปหญิงสาวหญิงสาวเกินไป ถ้าเรายังไม่2ก็ มันก็ยังไม่เก่งครับใช่ แต่ผมคิดว่าอัพ2มาก่อนก็ได้นะแล้วแต่คนนะครับ
To the center point.
นะ
Ladder.
2จะเป็นวงกว้างๆนะ
Moonlight.
แต่ตัวเราจะเสียเปรียบองค์หญิงฟอนครับระยะ skill เขาไกลมากนะ แต่ผมชอบท่าวางกระดานมากเลยเท่ๆ
Gird yourself before attacking.
First blood. Nice!
สวย
Fate may be ruthless.
วางกระดานกัน แล้วก็
Go is not.
พุ่งมัน ผมว่า combo มันเล่นง่ายนะ
An ally has been slain.
แต่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญนิด เดี๋ยวมาก็ยังไม่กลับก็ได้ mage เขาลงไป
An enemy has been slain.
gank นะ ครับ แต่ mage ก็ตายละ
Double kill.
ตายละสวย
Unbelievable!
โดนต้นฉบับ
What does it mean to have a place to call home?
อาญา หมอลำซิ่งใส่เลย
Name's not in my notebook. Time to dig up some information.
เดี๋ยวเราออกจากพื้นที่ก็คือบอร์ดเราจะหายไปด้วยนะครับ มันก็ดีเหมือนกันนะ
Attraction!
มีอะไร
Yay! Combo!
Hi.
Skill not ready.
รู้สึกว่ามันจะมีเกรดได้ครบเลยครับเนี่ย หินโกะนะ
We spend our lives looking for a place to belong.
สูงสุด
An ally has been slain.
181
Ladder. Moonlight. I only need to win by half a stone.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
เฮ้ย อันติมันดูไม่มีอะไรนะทุกคน แต่อยู่ตรงกลางเดินไม่ออก
Let fate make the first move.
มันเหมือนห้องครับ มันเหมือนห้องนะ มันคือกระดานนั่นแหละ
Ladder. Suppression.
โอ้โดนชิง แต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่นะ ตัวมันดูไม่ค่อยซับซ้อนมากครับ
Finding a worthy opponent
แต่ว่าถือโอเค
brings me immense joy.
อยากให้ตัวนี้เข้าฝั่งนั้นเหมือนกันนะ อาโซซวี ผมไม่ได้นั่งเล่นไงไหวไหมนะข้างล่างผม โอ้วงมัน
Blackstones represent the unpredictable night.
อ๋อ เป็นการ
An enemy has been slain.
เลือกพื้นที่ได้ทุกคน
Double kill.
เห็นนะ
Stars.
เราจะวางเป็นแนวตรงก็ได
Awesome! Ally has been slain.
้แนวไหนก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมว่าวางแนวนี้คุ้มกว่า
The Overlord and Tyrant have spawned. Tower shields have been shattered. Catapults moving out. Your team has destroyed a turret.
คือ
You have slain an enemy.
สวยอยู่ แรงนะครับ แรงอยู่นะ ใช้ได้เลย โอ้โห ถ้ามันมีของก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ กลับมาจุดศูนย์กลางมันจะแรงมากๆ ก็เท่ากับว่าเราวางหมากใกล้ๆ แล้วก็วางท่าสองก็คุ้มอยู่นะ อย่างที่เช่นอย่างเงี้ย ลอยเข้ามา ผมจะขโมยเลือด
Some choices are not about winning or losing.
เขา จะดอยเลือดเขา วางอย่างนี้ ก็อย่างนี้อ่ะ คอมโบ ประมาณนี้หรือเปล่า
Interweaving yin and yang.
มีคนมา มีคนมา ยุงหญิงมา ยุงหญิงมา หญิง มา
You look like you fit right in at An enemy has been slain.
หายไปในพริบตา
Killing spree.
Thunder rolls.
Double kill.
เลเยท์ก็คือวิ่งเร็วใช่ไหม อ๋อ
An ally has been slain. Enemy double kill.
เอา เดินบน คืออะไร เขาไม่ไหวกันใช่ไหม
Let fate make the first move.
เขาพ่ายแพ้ดิทุกคน
Suppression.
You look like you fit right in at Dali High Court.
โอ้ยผมเชื่อมไม่โดน เอา หิวจัดเลยนะยุงหญิงนะหิวจัดเลยนะ
Cannot.
หิวจัดเลยนะยุงหญิง ได้นะ ต้องวางวงให้กว้างกว่านี้ครับแต่วางวงกว้างไปมันก็ไม่แคบไงทุกคน งงมะ ถ้าจะไม่ผิดอันติมันยกสูงนะครับแบบ อันติมัน
Watch the minions in farm lane.
ยกกระดานดังปึ้ง โหดมาก
What does it mean to have a place to call home?
อันติ cooldown ประมาณ42วิถามว่าคุ้มไหมก็ ใช้ได้อยู่ไม่แย่เท่าไหร่ ถือ work ถือว่า work อยู่ไหมก็ work อยู่นะ
Black stones represent the unpredictable nights. White stones represent the eternal stars.
Eternal Stars
To the center point, ladder!
Your team has destroyed a turret. Your turret has been destroyed.
แครี่ฝั่งตรงข้ามได้บายนะสิ
Some choices are not about winning or losing.
Assemble!
จะได้เพื่อนไม่มา ไม่เป็นไรได้
An ally has been slain.
ไม่ถึง
Suppression! To the center point, ladder. Moonlight.
ให้ carry ตีไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ไหวแล้ว
What does it mean to have a place to call home?
ผมวางเผื่อไว้ก่อนเลย ใครจะเคลียร์กลางก็เคลียร์ไปก่อนเลยผมไม่มีเลือดเล่นแล้วไม่ไหว carry เราน่าจะโดนไล่อยู่นะครับ ถ้า carry เราไม่สวนนี่น่าจะได้อยู่นะ
Black stones represent the unpredictable nights.
เฮ้ยป่าเขา ห้าวจัด ผมอยากครอบคอเขา
White stones represent the eternal stars.
Your turret has been destroyed.
ประมาณนี้ครับอันติเราประมาณนี้นะ แต่ตัวเราก็โอเคอยู่ไม่แย่เท่าไหร่นะครับ
Tread carefully in enemy territory.
แก๊งบนก็ได้ ผมว่าไปกลางอ่ะเสี่ยงแบบ โดนเขาปิด กับล่างอ่ะเพราะว่าลิปโป้อยู่เลนบนนะครับ
Fate may be ruthless,
ลิปโป้บน
but Go is not.
เข้าก่อน
Enemy killing spree.
The board also represents the duality of the world.
โอ้ย
Copy that.
สวยอยู่ carry เราเล่นดีอยู่นะครับ แต่ส่วนผมนี่เล่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เอา Overlord กันเหรอ
Finding a worthy opponent brings me immense.
Ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Rampage.
เผื่อไว้ก่อนนะครับ
Go with the flow.
เฮ้ย
Suppression!
The Overlord and Tyrant have been enhanced.
โอเค
Cannons moving out.
โอ้ยกระตุก
An enemy has been slain.
โอ้ยผมโดนสตัน ตายไหมสวย
Enemy aced. Fabulous.
ตัวมันก็แอบใช้ refresh rate กับ frame rate ค่อนข้างเยอะนะครับ
Fate may be ruthless, but Go is not.
ไอตัวนี้ แต่ฮาถ้าเราได้วางนี่ค่อนข้างถูกใจเลยจริงๆ สวย
Enemy.
โอ้ผมลืมกด ulti แย่ละ
Take advantage of every victory.
วางก่อน
What does it mean to have a place to call home? Interweaving yin and yang.
Your team has destroyed a turret.
โอ้ยผมจะตายไหม ยังไม่ตายยังอยู่ วางก่อน เดี๋ยวมา
Survival first.
ชายผู้เล่นโกะ นะครับนี่นะสมาธินะ ผมชอบมากเลยคำว่าสมาธิเนี่ย หญิงโกะ
Let fate make the first move.
เดี๋ยว ตัวมันก็สนุกดีนะก็ไม่แย่ คิดว่าเปิดมาตาแรกผมจะเล่นไม่เป็นซะแล้ว
Your team has destroyed a turret.
ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าไม่เจอหยุงหญิงนี่คือง่ายเลยตาเนี้ย ตานี้น่าจะได้เรียงโกะแบบมันๆ
Finding a worthy opponent brings me immense joy. Toggle.
คอมโบน่าจะไม่ค่อยอันนี้มากนะ
Or attacking.
คอมโบมันดูไม่ซับซ้อนมากครับ เดี๋ยวเราไปเล่นโกะหน้าบ้านกันดีกว่า
An enemy has been slain. An ally has been
Stars align. Gird yourself before attacking.
ไปแล้วครับ
The board
ซิวเซียวมา
represents
ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกเปล่าผมลืมชื่อเหมือนกันนะ
the world. Weaving yin and yang.
ไม่ถึง ต้องบอกให้เพื่อนตี
Everyone, attack the Overlord!
Fate may be ruthless,
โอเวอร์ลอด แต่เพื่อนไม่ตี
but Go is not.
เพื่อนกำลังบินหนีอยู่
Retreat! Ultimate not ready yet.
นะครับแล้วก็วาง จากพูดว่าหมากฮอตแต่ต้องเรียกว่าหมากล้อมไว้ก่อนเดี๋ยวหลุด เนี่ยมันวางแนวตรงได้ครับแนวตรงก็จะแบบ
Black stones represent the unpredictable nights.
work อยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้
White stones represent the eternal stars.
ตัวมันก็สนุกดี ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้แก้เบื่อค่อนข้างใช้ได้เลยนะ
Interweaving yin and yang. Moonlight.
สวย คุ้มนะครับ ได้รอบนี้ได้คาป้อม3คน ถือว่าโอเคอยู่ ใช้ได้
Ultimate not ready yet. Team has destroyed a turret.
Finding a worthy opponent brings me immense joy. To the center point. Ladder!
แต่ carry เราตึงอยู่นะ ใช้ได้เลย น่าจะไหวมั้งป่าฝั่งข้ามสวยนะ
Your team has destroyed a turret.
นี้นายต้องอยู่ในนี้
Your team has destroyed a turret.
ไปแล้วครับวิ่งนะครับกำลังบูท
An enemy has been
ตัวมันฮาเกินนะเนี่ย ตัวมันเก่งนะ ไม่แย่เลยไม่แย่เลย ใช่ครับ ตัวค่อนข้างที่จะเวอร์จะได้ แต่ต้องฝึกนะ ต้องฝึก ไอ1ก่อน2หรือ2ก่อน1อ่ะ แต่ ulti ถือว่าใช้ได้ ulti ถือว่าแบบฮาดิ ของดีเลยครับของดีเลยคร่าวๆมานี้กันนะ
The more a flame is sealed away,
carry เราเล่นดีนะครับ ค่อนข้างเก่ง ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ
Even a deity is no match for me.
ก็เป็นไงบ้างในส่วนของ Yixing นะครับ ในตำแหน่ง mid lane เนาะผมชอบคำว่านักเวทของเกมนี้มากนะ เท่ดี ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วถึงแม้จะไม่มี skin ก็เท่นะ หน้าเขาออกไปทางหวานนะครับ พระเอกประเทศจีนมากเลย ก็ไปจับจ่ายสอยได้นะครับ เพียง 60 คูปองนะครับ เกมนี้มันคูปองค่อนข้างถูกเนาะ ก็ชอบแล้วด้วยช่วยกดแชร์กด subscribe <laughs> กด subscribe นั่นแหละ จะเป็นกำลังใจทำคลิปให้ครับส่วนจะเป็นคลิปใดต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้นะ วันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกัน ก็อาจจะกลับมาแวะเวียนฝั่ง HOK นะครับ เพราะว่าเล่นทั้ง2เกมแล้วฝั่ง RV ด้วยฝั่ง HOK ด้วยก็ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูคลิปของเราไปนานๆนั่นแหละ ก็แล้วเจอกันจ้าเน่ ปัตตาเน่ จากไปด้วยรูป โปสเตอร์แล้วกัน ฝั่งนู้นก็จะใช้ว่า splash art เนาะแล้วใช้คำว่าโปสเตอร์แล้วกัน ไป Yixing